ครูตำรวจสาธารณสุขทหารข้าราชการส่วนท้องถิ่นที่เป็นหนี้มีจำนวนกว่าสามล้านคนท่านผู้ชมครับในกลุ่มข้าราชการส่วนใหญ่จะตกเป็นลูกหนี้ของสหกรณ์ออมทรัพย์และสถาบันการเงินของรัฐซึ่งจากการรวบรวมข้อมูลพบว่ามีมูลหนี้สามล้านล้านบาทที่เป็นสินเชื่อสวัสดิการหักเงินเดือนและนายจ้างส่วนราชการช่วยอำนวยความสะดวกหักเงินเดือนนำส่งให้เจ้าหน้าที่เพื่อแลกเปลี่ยนกับการที่ข้าราชการจะได้อัตราดอกเบี้ยเงินกู้ที่ต่ำและผ่อนปรนสอดคล้องกับความเสี่ยงที่ต่ำมากเคราะห์ซ้ำกรรมซัดตกเป็นจำเลยสังคมถูกตราหน้าว่ามีวินัยเป็นหนี้เพราะความฟุ่มเฟือยของตัวเองแท้ที่จริงแล้วปัญหาหนี้ข้าราชการบุคลากรภาครัฐไม่ได้มาจากการใช้จ่ายเกินตัวแต่อย่างเดียวหากเกิดจากว่าสินเชื่อพิเศษนี้มีอัตราดอกเบี้ยเงินกู้ที่ข้าราชการต้องจ่ายอยู่ในระดับสูงเกินความเสี่ยงมากดอกเบี้ยเงินกู้สูงถึง สิบสามจุดห้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ต่อปีทำให้ข้าราชการแต่ละเดือนจะจ่ายแต่ดอกเบี้ยไม่ต่างกับดอกลอยของหนี้นอกระบบเลย